เรียกได้ว่าเปิดตัวกันไปเมื่อกี้ที่ผ่านมานี้นะฮะเมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมานี้เองนะครับสำหรับ All New Mitsubishi Triton ใหม่นะเปิดตัวกันแต่เช้าตรู่เลยนะฮะ9:45นะครับตามเวลาที่เขาบอกนะฮะเป็นยังไงกันบ้างครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่า Mitsubishi All New Triton ใหม่เป็นอย่างไรกันบ้าง
สำหรับงานเปิดตัวนี้ผมก็ไม่ได้ไปนะครับ เพราะว่าตื่นไม่ทันนะฮะ เพราะว่าตอนแรกก็ว่าจะไปเหมือนกันมาสรุปกันเลยดีกว่านะ ดูในไลฟ์แล้วโอ้โห ยืดเหลือเกิน สรุปกันแบบคร่าวๆนะครับ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปนั่นคือเฟรมแซสซีนั่นเองนะฮะ จะเป็นแซสซีของ Mega Frame นะครับ ซึ่งเจ้าเฟรมนี้จะมีขนาดใหญ่ขึ้น แล้วก็แข็งแกร่ง แล้วก็มีน้ำหนักที่เบานะฮะ ซึ่งความใหญ่ขึ้นของเฟรมแซสซีเนี่ยมันก็จะทำส่งผลให้กับห้องโดยสารนะมีความกว้างมากขึ้น All New Triton ใหม่จะยาวกว่าเดิม 20 มิลลิเมตรกว้างขึ้น 50 มิลลิเมตรแต่ความสูงเท่าเดิม ส่วนระยะฐานล้อนั้นจะยาวกว่าเดิมถึง 130 มิลลิเมตรอีกหนึ่งจุดเด่นนะฮะ นั่นก็คือ AYC นั่นเองนะครับ หรือว่า Active Yaw Control นะฮะ ที่มีอยู่ใน Mitsubishi Evolution เขาจับมาใส่ใน All New Mitsubishi Triton ใหม่ด้วยทำให้ All New Triton ใหม่นะครับสามารถเข้าโค้งได้ดีขึ้นนะฮะ แม้กระทั่งมีการขับเคลื่อน4ล้อนะก็สามารถเข้าโค้งด้วยความเร็วสูงได้อย่างมั่นใจ และในส่วนของถุงลมนะครับจะมีถุงลมนิรภัยมาให้ 7 ใบด้วยกัน นอกจากนี้ยังมี Mitsubishi Diamond Sense นะครับซึ่งก็เป็นการเตือนการชนด้านหน้า แล้วก็ชะลอความเร็วรถนะฮะส่วนทางด้านข้างนะครับยังมีจุดอับสายตาหรือว่า blind spot ติดมาให้ด้วย ส่วนท้ายรถก็จะมีกล้องติดมาให้ด้วยนะครับเอาไว้เวลาคุณถอยรถออกมานะคุณก็จะมองเห็นนะนอกจากนี้ก็ยังมีกล้องรอบคัน 360 องศา และสำหรับขุมพลังนะครับจะมีเครื่องยนต์ให้เลือก 3 แบบนะฮะรหัสเครื่อง 4N16 2.4 ลิตร Hyper Power X2 นะฮะ Bi Turbo 204 แรงม้า แรงบิด 470 นิวตันเมตร ตัวนี้ตัวท็อปสุดนะเครื่องยนต์ ส่วนอีกเครื่องจะเป็น Hyper Power VG Turbo นะครับ ซึ่งได้รับการปรับปรุงแต่งมานะ 184 แรงม้า แรงบิด 430 นิวตันเมตร และเครื่องยนต์ 2.4 ลิตร 150 แรงม้า แรงบิด 330 นิวตันเมตร ส่วนราคารถในรุ่น Double Cab 4 ประตูยกสูงนะครับ ในรุ่น Plus Pro เกียร์ธรรมดาจะอยู่ที่ 820,000 บาท รุ่น Plus Prime เกียร์ธรรมดา 893,000 บาท รุ่น Plus Prime เกียร์อัตโนมัติ 938,000 บาท รุ่น Plus Ultra เกียร์ธรรมดา 982,000 บาท และรุ่น Plus Ultra เกียร์อัตโนมัติ 1,027,000 บาท และรุ่น Double Cab 4 ประตูยกสูงขับ 4 ล้อในรุ่น Prime ขับ 4 ล้อนะครับ เกียร์ธรรมดาจะอยู่ที่ 1,106,000 บาท ส่วนความสามารถในการลากจูงเขาบอกว่ามันสามารถลากจูงได้ถึง 3,500 กิโลกรัม และนี่ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆนะครับสำหรับ All New Mitsubishi Triton 2023 ใหม่นะฮะ ซึ่งก็เปิดตัวกันไปแล้วนะครับ เมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานี้เองนะครับสำหรับ Mitsubishi นะฮะ อันนี้ผมก็ต้องบอกด้วยความเป็นจริงไม่ได้อวยไม่ได้อะไรเลยนะ ที่บ้านก็ใช้อยู่ครับ ใช้สมัยตอนผมเป็นเด็กๆด้วย นั่นก็คือ Mitsubishi L200 Station Wagon ซึ่งในยุคนั้นนะครับทาง Mitsubishi ได้ทำออกมานะฮะเป็นรถแวนนะครับขายคู่กับ Mitsubishi Pajero รุ่นแรกเลยนะ Mitsubishi Pajero รุ่นแรกนึกออกมาที่มันเป็นทรงกล่องเหลี่ยมๆอ่ะ ก็ต้องบอกว่าตั้งแต่ซื้อมานะตอนนั้นจนถึงปัจจุบันนี้นะครับยังขับใช้ได้อยู่นะฮะพ่อผมเป็นคนซื้อมาเองนะครับและทุกวันนี้ก็ยังใช้วิ่งต่างจังหวัดได้อยู่นะก็เสื่อมสภาพตามกาลเวลาเหมือนกันนะโดยเฉพาะพวกหม้อน้ำหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงบ้างแต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกกันตรงๆและไม่ได้อวยเลยนะฮะ ช่วงล่างนี่คือตั้งแต่ซื้อมาอะไรถึงปัจจุบันนี้ยังไม่เคยได้ทำอะไรเลยนะและรวมถึงเครื่องยนต์นะครับคุณเชื่อไหมว่าณตอนนี้วิ่งจาก0ถึง100เนี่ยยังวิ่งได้คล่องแล้วก็แบบว่าไหลลื่นได้ดีด้วย อันนี้ไม่ได้อวยนะพูดกันตามตรง